สวัสดีวันนี้ผม challenge ห้ามลงจากโซฟาเด็ดขาดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั้นก็ เริ่มจับเวลาได้เลย งั้นเราจะมานั่งตรงนี้จนกว่าจะหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ โอเค นั้นเรามารอกันดีกว่า ไม่มีเพื่อนๆแล้วรู้สึกเหงาจังเลยแฮะ นั่นอย่าสนมันเลย เราจะไม่ลงเด็ดขาดมันก็มีเวลาวายอยู่ด้านล่างไง เพราะฉะนั้นต้องรอ เวลาหมดสินะ น่าเบื่อจังเลย นั้นก็ผมจะขันทานหายสักหน่อยนะเนี่ย เวลาคงจะน่าจะหมดอีกนาน เออ เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย เวลาหมดสักทีสิ เออนับเลขรอดีกว่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เออนับเลขจนมาถึงป่านนี้แล้ว ยังไม่หมดอีก นั้นก็ คงรออีกนานอะมั้งเหลือแค่ไม่นานแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้ว ดูกันเลย สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์หมดเวลาแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้ลงจากโซฟาสักทีนั้นก็อย่าลืม กด subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบายนะ